โค้ชดินครับ เป็นไงครับบทสรุป fail หรือว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเกมนี้
ก็อ่าก็เป็นธรรมดาครับบอลแพ้ก็ผิดหวังอยู่แล้วผิดหวังอยู่แล้วแต่ว่าต้องขอชมเชยน้องๆเพราะว่าเราเราพักหลายคนเรา rotate ผู้เล่นเพื่อจะโฟกัสที่บอลถ้วยครับแล้วเราก็เอาเด็กที่อายุ น้อยๆหลายๆคนลงมาเล่นมาหาประสบการณ์ซึ่งซึ่งซึ่งผมโอเคในระดับระดับระดับสูงเลยครับผม
กับน้องๆชุดนี้ ถือว่าน้องๆพัฒนาการขึ้นมากน้อยแค่ไหน
ก็โอเคครับอย่างอย่างอย่างที่บอกครับเมื่อกี้อย่างผมก็พูดต่อหน้าน้องๆครับสุดท้ายแล้วเกมเกมรูปเกมนี้คือ มันต้องเป็นความรับผิดชอบของผมอยู่แล้วเพราะว่า ผมวางแท็กติกวางกลยุทธ์มาสู้กับ สุรินทร์ แต่ว่าอย่างที่บอกฟุตบอลเมื่อไหร่ที่เราเปิดหน้าสู้สุดท้ายเรามาโดนในนาทีที่แปดสิบเก้าในนาทีที่เก้าสิบกว่าซึ่งโอเคแหละเรากดเขาเรามีโอกาสทำประตูได้หลายลูกแต่เราอาจจะไม่เคี่ยวมากพอแต่ว่าผมก็ หวังว่าน้องๆในอนาคตน้องๆใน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 ชุดนี้ครับจะมีโอกาสขึ้นมาเป็นตัวกำลังหลักให้กับชุดหลักครับผม